ช่วงเบรกทีมชาติหนนี้กุนซือที่ดูจะน่าเห็นใจมากที่สุดคนหนึ่งนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเอริค เทนฮากนะครับโดยเหตุผลใดบ้างนั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ อย่างแรกเลยนะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะฮะว่า นายใหญ่ชาวดัชเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องของฟอร์มการเล่นในสนามแล้วครับออกสตาร์ทมาได้4เกมนะฮะชนะ2แพ้2นะครับเก็บมาได้6คะแนนรั้งอันดับ11ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งในแต่ละนัดเนี่ยต้องบอกว่าผลงานนอกจากผลการแข่งขันแล้วนะครับฟอร์มการเล่นเนี่ยยังไม่ได้ไฉไลเหมือนช่วงเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับโอเคเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะมีผลงานที่ เขาเรียกว่าฟอร์มการเล่นมันก็ดูดีในระดับหนึ่งนะฮะถึงแม้ว่าผลการแข่งขันจะไม่เป็นอย่างที่คิดไว้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ามันก็เรียกว่ายังไม่ได้ตามมาตรฐานที่แฟนผีหลายคนคาดหวังเอาไว้มันยังคงห่างไกลกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นแล้วเอริค เทนฮากก็จำเป็นที่จะต้องพาลูกทีมเนี่ยยกระดับตัวเองขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ นอกจากเรื่องของฟอร์มในสนามแล้วผลการแข่งขันแล้วนะครับยังมีเรื่องของปัญหานักเตะบาดเจ็บเนี่ยเล่นงานอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับตอนนี้นะฮะที่เป็นตัวหลักๆเลยนะครับก็คือราฟาเอล วารานเมสันเมาส์แล้วก็ลุคชอนะครับที่เจ็บอยู่นะครับไหนจะมีพวก ขุมกำลังสำรองอย่างไทเรลมาลาเซียนะฮะ คอบบี้ไมนูนะครับอามัดเดียโลแล้วก็ทอมฮีตันนะครับและล่าสุดนะฮะโซฟิอานอัมมาราบัตนะครับที่ปิดดิวมาจากฟิออเรนติน่าในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะเนี่ยนะครับในช่วงของการตรวจร่างกายนะครับก็พบว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับไม่รู้ว่าเมื่อเบรกทีมชาติหนนี้เสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยจะสามารถกลับมาลงสนามให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือเปล่าแต่ยังก็ต้องบอกว่ายังพอมีข่าวดีนะครับกับการที่ลิซันโดรมาร์ติเนสเนี่ยนะฮะคนที่เจ็บไปในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับมีภาพไปซ้อมกับทีมชาติอาร์เจนตินาได้และน่าจะกลับมาเล่นได้ไม่มีปัญหาอะไรเมื่อเบรกทีมชาติจบลงนะครับนี่คือปัญหาอย่างแรกนั่นคือปัญหาในสนามนั่นเองนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือปัญหานอกสนามเนี่ยนะครับที่ดูจะหนักหน่วงแล้วก็สาหัสพอๆกับงานในสนามเลยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสามารถเคลียร์ปัญหาเรื่องของเมสันกรีนวูดไปได้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันทุลักทุเลพอสมควรนะกว่าที่จะได้บทสรุปกับการที่ปล่อยเมสันกรีนวูดไปเล่นกับเคตาเฟ่นั่นเองนะครับพอเสร็จสิ้นปัญหานี้ได้ไม่นานนะฮะ เปิดฤดูกาลมา4นัดเนี่ยไปมีความขัดแย้งกับเจดอนซานโชอีกเรื่องนี้ก็ยังไม่รู้ว่าบทสรุปสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงแต่ดูแล้วก็คงจะหันกลับมาจูบปากกันยากแล้วครับความสัมพันธ์ระหว่างกุนซือกับนักเตะเนี่ยมันน่าจะขาดสะบั้นลงแล้วนะครับ พอปัญหาของเจดอนซานโชเกิดขึ้นและยังไม่ทันจะเคลียร์นะครับมาต่อด้วยเรื่องของอันโตนี่แหละครับที่ไปมีคดีความทำร้ายร่างกายอดีตกิ๊กสาวนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยมันก็อยู่ในกระบวนการของการสืบสวนสอบสวนนะครับซึ่งทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ออกแถลงการรับทราบเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับพอถึงเรื่องของอันโตนี่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็โดนกดดันจากทุกทางเลยทีเดียวนะครับเรียกว่ามีแรงกดดันค่อนข้างเยอะนะฮะอย่างเช่นในเคสของคริสวีเลอร์นะครับซึ่งเป็นคอลัมนิสต์คนดังของ Daily Mail เนี่ยนะฮะก็ออกมาเขียนคอลัมน์นะครับบอกว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยรับมือกับเรื่องนี้ได้ห่วยจริงๆนะครับกับแถลงการที่มันดูจะ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ว่าจะเอายังไงต่อในเรื่องนี้นะครับทั้งที่พวกเขาเนี่ยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้มาแล้วนะครับในเคสของเมสันกรีนวูดนั่นเองนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะบรรดา FC ของเมสันกรีนวูดนะครับก็ออกมาเรียกร้องให้เอริกเทนฮากเนี่ยนะครับให้มีความยุติธรรมในการตัดสินเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าไหนๆคุณเขี่ยเมสันกรีนวูดไปแล้วใช่ไหมตอนนี้ก็โดนคดีที่มันก็ไม่ได้ต่างกันมากครับก็ควรจะมีการตัดสินในแบบเดียวกันไม่ใช่ว่าเป็นการเลือกที่รักมักที่ชังอะไรประมาณนั้นอย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าอยากให้แฟนๆเนี่ยที่เป็นFC ของกรีนวูดเนี่ยนะครับใจเย็นๆนะฮะเพราะว่ากระบวนการสอบสวนของทางสโมสรเนี่ยนะครับรวมถึงตำรวจเนี่ยนะครับมันยังไม่เสร็จสิ้นมันยังอยู่ในกระบวนการแบบนั้นอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยังไม่สามารถฟันธงอะไรได้บทสรุปก็ต้องรอสโมสรเป็นฝ่ายตัดสินใจนั่นแหละนะครับ พอมาถึงแบบนี้แล้วนะครับก็เลยทำให้รู้สึกเห็นอกเห็นใจทางเอริกเทนฮากนะครับ เพราะตอนนี้ จะใช้คำว่าโดนศึกรอบด้านก็เป็นไปได้นะครับ คือ ทำงานของตัวเองไปเนี่ยพยายามที่จะแก้ไขปัญหาพยายามที่แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแก้ไขแก้ไขพอแก้จุดนี้ ปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้นพอแก้จุดนั้นปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้นพอแก้จุดนี้ปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้นครับ มันกลายเป็นว่าการแก้ปัญหาของเอริกเทนฮากเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องดำเนินไปตลอดแบบนี้นะครับและยังไม่รู้ว่าจุดจบมันจะไปอยู่ที่ตรงไหนไม่รู้ว่าพอแก้ไปใกล้ๆจะหมดแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่า นะครับก็เป็นอะไรที่น่าเห็นใจครับแต่ว่าอย่างน้อยๆนะครับเราก็สามารถอุ่นใจได้ระดับหนึ่งว่า เอริกเทนฮากเคยผ่านเรื่องราวแบบนี้มาแล้วนะครับเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะฮะเพราะว่าก็เข้ามาเจอกับสภาพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่คล้ายๆกับแหล่งซ่องสุมขยะแหล่งซ่องสุมปัญหาปีหลังยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะฮะซึ่งเขาก็สามารถแก้ไขได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับและแก้ไปแก้ไปแก้ไปมาเจอเรื่องราวของนักเตะงี่เง่าอีกกลางฤดูกาลนะครับเขาก็สามารถรับมือได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอริกเทนฮากก็มีภูมิคุ้มกันพอสมควรแล้วครับในเรื่องของการจัดสรรปัญหาจัดการปัญหาที่มันดูจะวุ่นวายรุงรังและเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับก็อยากให้แฟนผีเป็นกำลังใจให้เทนฮากด้วยแล้วกันนะครับแล้วเรามารอดูนะฮะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเทนฮากจะขจัดปัญหาพวกนี้ไปได้หมดสิ้นเลยหรือเปล่านะครับเป็นกำลังใจให้เทนฮากกันด้วยนะครับ